Moi je voulais m'en aller, et ce, depuis ouais, tant d'années. J'essaie de faire le vide, souvent sourire, de faire le tri. Moi je voulais m'en aller, et ce, depuis ouais, tant d'années. J'essaie de faire le vide, souvent sourire, ouais, de faire le tri.
สวัสดีครับ อยู่กับผมกูขับคูโบต้า ชาแนล วันนี้ครับ สรรหาครับ นี่พี่น้อง กับเจ้า เอ็ม หกสิบสอง อยากจี๊ด ของเดิมมัน ของเดิมมันไม่แรงครับ
เดินยากเลย
เดิมๆอยู่ยากพี่น้อง นี่เราจัดมาใหม่แล้วครับ เพื่อ เอฟ ซี นะครับ เคยมี เอฟ ซี ว่าอยาก ไอให้ใส่ท่อว่างั้น ก็จัดไปครับคลิปนี้ตอบโจทย์
เวียก็ใส่ให้แล้วเด้อ
ครับ เวทก็จัดไปแล้วนะครับเวท แล้วอีกอย่างอีกอย่างใส่ท่อเสร็จเรามีเซอร์ไพรส์นะครับ เราไม่บอกนะครับว่าเราจะทำอะไรต่อ แต่คร่าวๆไอไอเรื่องรำคาญบ้านนะครับ <laughs> เรื่องรำคาญชาวบ้านนะครับ อันนี้เราเราจะมาฟังเสียงท่อเดิมก่อนนะครับว่าของเดิมกับของที่เราจะใส่เข้าไปเนี่ย เสียงมันจะต่างกันยังไง สตาร์ทรถหน่อยนะเฮ้ย จกยังไงก็จกไม่เป็น ฟังเสียงนะครับ โอเคครับ เสียงก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วเราจะไปดูตอนเราใส่นะครับ อันนี้มันก็จะถอดลำบากหน่อยนะครับ เพราะว่ารถทำงานนะครับ อันนี้เราปั่นข้าวอยู่นะพี่น้อง ครับผมเรามาฟังตอนเราใส่เสร็จนะครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายขั้นตอนการถอดด้วยนะครับ
หากู
ดูนะครับ รูของเดิมกับของเอออันนี้ของเดิมนะครับ อันนี้ที่เราซื้อมาใหม่ ต่างกันเยอะนะครับ อันนี้เรากำลังทำการถอดอยู่นะครับ เยอะเหมือนกันนะ ถอดเยอะเหมือนกันนะครับ พี่น้อง เห็นว่าแค่ท่อ <laughs> เราคอยดูตอนใกล้จะเสร็จดีกว่านะครับ ครับ เราก็ถอดออกมาแล้วนะครับ
เอาหูคือบ่ตรงกัน
วางแรงแง่งอย่างนี้นะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้ครับ โล่งไปเลยครับทีเดียว
นี่ไงคือวางแล้วไง
<laughs> นะครับ ตัวท่อก็วางอยู่นี่นะครับ เราก็เริ่มประกอบแล้วนะครับ เดี๋ยวเราใส่เสร็จเรามาลองฟังเสียงกันเลย เพราะว่าเราจะปั่นตัวนี้อยู่แล้ว โอเคครับ เดี๋ยวเราลองใส่ก่อนนะครับ ครับผม ตอนนี้เราก็ใส่เสร็จแล้วนะครับ ก็ไม่เสร็จเรียบร้อยนะครับ เพราะว่ามันต้องไปแก้ไขอยู่อยู่ไออยู่บ้านอยู่นะครับ เพราะว่าน็อตน็อตมันเข้าไม่ได้ แต่ แต่มันก็มีวิธีแก้ไขอยู่นะครับ เราต้องแก้ไขอยู่บ้านนะครับ แต่ตอนนี้เราอยู่หน้างานนะพี่น้องก็ต้องเข้าใจกันนะครับ ครับ เราใส่พอแต่ใส่ได้แล้วก็เทสนะครับ ขอลองเสียงหน่อยครับ ครับผม อันนี้อันนี้แค่เสียงลองเปล่านะครับเราก็ต้องลองตอนทำงานด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองตอนทำงานให้ฟังนะครับปั่นกับปั่นโรตารี่ โอเคครับ ครับผม ตอนนี้เราก็ทำงานกันแล้วนะครับ อันนี้ของเก่าอยู่นี่นะพี่น้อง อันนี้คือท่อ เอ็ม หกสิบสอง นะครับ ส่วนของใหม่เราติดตั้งไปแล้วนะครับ แต่ติดตั้งยังไม่เรียบร้อยนะพี่น้องมันต้องไปแก้อยู่บ้านนะครับเพราะว่าตอนนี้เราอยู่หน้างาน ซุ้มเสียงให้ฟังซุ้มเสียงนะพี่น้อง ซุ้มเสียงก็จะลั่นๆหน่อยนะครับ เจ้าของเขาก็บอกนะครับว่า ไอ้ท่อท่อรุ่นที่เขาผลิตนี้ ถ้าใส่หกสิบสองมันจะไม่ดังเท่าหก M เอ็ม หกสิบ นะครับ มันก็จริงครับเพราะว่าหกสิบผมก็เคยไปขับนะครับคันคันของเสียท็อป แต่ แต่นี่เรามาใส่หกสิบสอง แต่ตอนทำงานก็ดังดีนะครับเสียงโคตรลั่นเลยครับ ก็อย่างที่เราเห็นนะครับ อย่างที่เราได้ยินเลยนะครับ อันนี้หน้างานการปั่นนะพี่น้องหน้างานก็จะ ดินดินก็จะไม่เท่าไหร่นะครับ ครับผม ซุ้มเสียงก็อาจจะเสียงไพเราะเพราะพริ้งเลยนะครับต่างจากของเดิมเยอะเลยนะครับ ก็ขอขอบคุณพี่ที่แนะนำมานะครับ ว่าให้เปลี่ยนท่อ ว่าให้ใส่เวท หรือว่าอะไรต่างๆนะครับถ้าเรา ถ้าเรามีเวลาเราก็จะจัดให้เรื่อยๆนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ ที่แนะนำกันเข้ามา สำหรับคลิปนี้ถ้าพี่ท่านใดสนสนใจ หรือว่า จะถามสอบถามเรื่องต่างๆในคอมเมนต์เลยนะครับ ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ โอเคครับ คลิปนี้เราก็ขอลากันไปก่อนกับ กับเจ้าหกสองท่อปู้ ติชมได้นะครับ ไม่ว่ากัน สำหรับคลิปนี้ผมก็ลากันไปก่อน สวัสดีครับ